สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะนึ่งหอยแมลงภู่นะคะ โอ้โห นึ่งหอยแมลงภู่ อาหารเราเนาะบ้านๆ เสร็จแล้ว เราจะใส่ ใส่ไป ใส่ไปแล้วชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่ง ให้เขาหอมไม่ได้เขาคาวนะคะ นี่นะคะ รอสักครู่นะคะ ช่วงที่รอหอยสุกนะคะ เรามาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันมาค่ะ มาค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะหยาบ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 เดี๋ยวเราปรุงรสเลย รสเอาตามที่เราชอบนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มมันอะไรก็แล้วแต่ปรุงไปเลย น้ำกระเทียมดองค่ะ นะคะผงนัวขาดไม่ได้ อันนี้เสริมรสสักหน่อย ไม่บอกแล้วผงอะไร เสริมรสสักหน่อยนะคะ เกลือสักนิด น้ำปลาสักหน่อย โอเค เดี๋ยวใส่มะนาวก่อน ใส่มะนาวก่อนนะคะ ทิ้งก็มันยายตักได้นะบอกยาย พอดีแหละค่ะ น้ำจิ้มเสร็จ หอยก็เสร็จพอดี เดี๋ยวเรามาชิมกัน ทิ้งช้อนไปซะแล้วเมื่อกี้ นี่ค่ะซีฟู้ดของเรา เดี๋ยวชิมก่อน รสชาติเป็นไง เด็ด เด็ด บอกคำเดียวว่าเด็ด นี่หอยของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดค่ะเพราะว่าเด็กกินนะคะ มาค่ะตอนนี้หอยเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะมาเลย โอ้โห เป็นไงคะ คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด กระทะที่สองนะคะกระทะที่สอง กระทะที่สองของเรา นี่ ไม่ยาก เสร็จแล้วค่ะ กระทะที่สอง หันไปตรงยายเท มาวันนี้เรามาแซ่บกันนะคะ ร้อนค่ะร้อนค่ะ เรามาแซ่บกันค่ะหอยแมลงภู่นึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะว่าคลิปหน้าจะมีอะไรสำหรับคลิปนี้ร้อนค่ะบ๊ายบายมากินด้วยกันนะ